ใครที่สงสัยนะครับผมว่าสายยางที่ห้อยอยู่ใต้เครื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว V Series นะครับผม X Series และ G Series นะครับผมมันคืออะไรนะครับวันนี้เรามาหาคำตอบกันไปกับชิวไปกับช่าง อี พี นี้ครับ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับช่างคิวคนเดิมนะครับเราเรามาหาคำตอบกันนะครับผมว่าไอ้สายยางที่อยู่ใต้ท้องเครื่องเนี่ยมันคืออะไรครับผมช่างคิวครับ
ครับผม
สายยางอันนี้มันคืออะไรและมีหน้าที่ทำอะไรครับ
มันเป็นสายยางตัวระบายไอน้ำมันเครื่องนะครับที่เกิดจากตัวนี้ครับก็คือการระบายของไอน้ำมันเครื่อง
ครับ
หรือว่าอีกหนึ่งอย่างก็คือลูกค้าเติมน้ำมันเครื่องเกิน
อ๋อโอเค
ใช่ครับเติมน้ำมันเครื่องเกินก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมา
อ่ะ แล้วตัวนี้มันเราสามารถที่จะถอดระบายทิ้งได้ไหมครับ
ได้ครับ สามารถถอดระบายทิ้งแล้วใช้น้ำมันล้างได้เลยครับลูกค้า
อ๋อโอเคแล้วผมเห็นอีกจุดหนึ่งจุดนี้มันคืออะไรครับ
ครับ จุดนี้เหมือนกันครับ ถ้าสมมติว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยเข้ากอง
ครับ
จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าตัวนี้จะมีน้ำมันเครื่อง
อืม
แต่ว่าถ้าตัวเนี้ยไม่มีอะไรก็แปลว่าน้ำมันเครื่องไม่ได้เข้ากอง
แล้วสาเหตุอะไรครับที่จะทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้
สาเหตุหลักๆเลยครับคือลูกค้าเติมน้ำมันเครื่องเกิน
ครับ
หนึ่งเติมน้ำมันเครื่องเกินสองลูกค้ารถเกิดอุบัติเหตุแล้วทำให้รถคาน้อยน้ำมันเครื่องครับมาตรงนี้
อืม อ๋อโอเคก็คือว่าสมมติง่ายคือเวลารถล้มเอียงฝั่งนี้น้ำมันเครื่องมันจะถูกไหลเข้ามาที่กอง
ใช่หลักๆเลยครับ ใช่ครับ
แล้วมันจะไหลตรงนี้
ใช่
ส่วนตรงนี้ก็คือน้ำมันเครื่องเกินแล้วมีวิธีเช็คไหมครับหรือว่าวิธีการดูแลไหมครับ
วิธีการเช็คของรถตัวนี้นะครับผมแนะนำจอดรถไว้ให้หายร้อนแล้วใช่ครับอย่าเพิ่งขับมาใหม่อย่าเพิ่งเช็คก็คือจอดจนมันเย็นครับเสร็จปุ๊บตั้งรถตรงตั้งรถตรงปุ๊บแล้วหมุนดูตัวน้ำมันเครื่องใช่ครับหมุนดูตัวไม้วัดน้ำมันเครื่อง
ครับ อืม ครับ อืม อืม อ๋อ โอเคและสำหรับวิธีการเช็คน้ำมันเครื่องว่าอยู่ในระดับมาตรฐานไหมเนี่ยมันเช็คยังไงได้บ้างครับ
ผมแนะนำครับถ้าสมมติว่ามีเพื่อนหรือคนรู้จักครับ
อืม ครับ
ให้เขาช่วยพยุงรถให้แล้วก็สามารถเช็คได้เลยหรือถ้าลูกค้าไม่มีเพื่อน
ครับ อืม ครับ
ผมแนะนำเข้ามาที่ศูนย์เดี๋ยวเราจะมีทางช่างบริการครับ
อืม แล้วทำไมเราถึงไม่ใช้ขาตั้งคู่ล่ะครับ
เพราะถ้าขาตั้งคู่ครับเวลาเช็คครับน้ำมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้
อืม
ใช่อาจจะทำให้น้ำมันพอลูกค้าเช็คแล้วน้ำมันเครื่องหายครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกความรู้ใหม่แล้วที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะครับผมโอเคครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่างคิวมากที่มาให้ความรู้ดีๆอย่างนี้นะครับผมในกับชิวไปกับช่างนะครับชิวไปกับช่าง
ครับผม
อี พี หน้านะครับผมติดตามให้ดีว่าเราจะมีสาระความรู้อะไรดีๆมามอบให้กับทุกท่านได้ชมอีกนะครับผมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะครับผมติดตามให้ดีว่าเราจะมีสาระความรู้ดีๆอะไรมาให้กับทุกท่านได้ชมอีกนะครับและติดตามชมต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ